พ่อจ๋า
ตัวไหน
ตัวนี้เป็นยาสีฟันนะคะโอ้โหพ่อป๋องพี่จันจิช่วยรีวิวด้วย
ขอดูหน่อยซิมันคืออะไร
นะคะสนับสนุนให้กับแบรนด์ที่เราอยากจะนะได้เปิดแบรนด์ทุกคน
อ๋อดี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 
แต่ชอบนะชอบตรงที่เจนแบบว่าคิด
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ให้แบบให้พี่ๆช่วยแล้วทุกคนเต็มใจหมดเลย
เราต้องพูดอย่างนี้ว่า เราโดนดราม่าเรื่องที่ทำไมพี่ๆดารามาหลังแต่ได้ขึ้นก่อน แต่จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของ engagement ทุกคนเข้าใจแล้วแหละแต่เจนนี่รู้สึกว่าถ้าอยากได้ใจของทุกคนอ่ะพี่ๆดาราเองก็ต้องเข้าใจว่าในเมื่อเราได้สิทธิ์นั้นก่อน เราก็ต้อง support คนอื่นอย่างเต็มที่วันนี้ทุกคนก็เลยแบบน่ารักขนาดนี้โดยเฉพาะพี่จันจิตตอนนี้จับไปแล้วประมาณ10แบรนด์
ได้ แล้วก็ถามว่าพี่จันจีถ้าพี่จันจีแบบว่าติดพรีเซนเตอร์หรือว่าแบรนด์ไหนบอกนะโอ๊ะทำกูได้นะคะพี่จันจีสุดยอด
ก็
มาศึกษางานค่ะ
กว่าพี่จันจิจะได้ขายของตัวเองนะผมบอกเลยพี่จิต้องขายประมาณ200แบรนด์
อันนี้ฟัง
ใหม่แล้วมาแล้วมาแล้วพี่ใหม่แล้ว
โอ้โห คนดูเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวพี่ขอร้องเพลงให้ฟังแล้วกันอ่ะกลับไป
แล้วเราต้องมารอฟังอะไรแบบนี้
เข้ามาสิเนี่ยพี่พูดแค่เนี้ยคนก็แบบ
วันไหน
ไปละ
โอเค
ต่อครับต่อครับ
ไปแล้ว
เรื่องปกติเรื่องปกติทุกคนอยู่ในความสงบเรื่องปกติ
โทรหาลูกค้า
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วยครับขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยครับขอโทษด้วย
มันไม่มีไม่แล้วแม่งมาตอนไหนรู้ปะมาตอนยาสีฟันแล้วตัวเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันอีกแบรนด์นึง
อ๋อเหรอ
ใครอ่ะ
พี่ก้อง
เหรอ
อันนี้นี่ฝากด้วยนะยาสีฟันนะทุกคนนะ
จ้าพอทานแล้วเป็นยังไงคะ
ว้าว สิ
จ้าแต่ผมต้องบอก
โอเคโอเคโอเค
พ่อจ้าไปเอาไปแล้ว
เดี๋ยวไปรายการต่อ
ไปรายการ
โอ้ไปก่อนไปก่อนนะ
พ่อจ้า
ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณนะพี่บอกครับบ๊ายบาย
จ้าขอบคุณครับคุณครับเจอกันจ้าเจอกันจ้า
มาพี่จันจิบอกว่าคือพ่อป๋องไปเดี๋ยวพี่จันจิได้อยู่
ได้อยู่ได้มาเลยมาเลย
ทุกคนยังไงสนับสนุนแบรนด์พี่จันจิด้วยนะครับ มาจากตัวนี้เป็นตัวยาสีฟันเดี๋ยวคุยกับเจ้าของก่อน
อันนี้เจ้าของมาแล้วเจ้าของตื่นเต้นมาก
สวัสดีครับคุณพี่พี่เจ้าของเป็นโน้ตบุ๊กเหรอครับอ๋อไม่ใช่คนเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อตัว ยาสีฟันอะไรครับ
เป็นยาสีฟันแฟรี่ไมล์ค่ะพี่ของแบรนด์แฟรี่ไมล์ค่ะ
พี่จันจิสวยมากเลยครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฟันหนูจะสวยด้วยนะคะวันนี้
จ้ามา
ฟันสวยค่ะพี่คือบอกว่ามันจะปรับเหมือนสีฟันค่ะโดยที่ว่าไม่ทำอะไรกับฟันเลยค่ะ
เอาไว้เหรอคะ
ทำไมครับทำไมมันถึงไม่ทำร้ายสารเคลือบฟัน
เพราะว่าเราจะมีแบบพวก active ingredient ค่ะที่เป็นเกี่ยวกับเหมือนคล้ายๆทำให้ฟันขาวค่ะพี่ แต่ว่าหลักๆจะเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะคะ
ค่ะ อย่างจันจีเนี่ยไม่ทำวีเนียร์ก็น่าจะเหมาะเนอะจะช่วยให้เรื่องฟันขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
เออใช่เราแบบเรายังไม่กล้าทำวีเนียร์เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งยาสีฟันที่ช่วยทำให้ฟันขาว
จ้ะ
เออ
ใช่แล้วค่ะพี่
ค่ะ แล้วมันช่วยให้ฟันขาวแล้วมันจะเสียวฟันไหมบางจริงๆเจอบางยี่ห้อมันเสียวฟันมากๆเลยนะ
อืม
ไม่เลยค่ะพี่ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะว่าอ่อนโยนต่อช่องปากค่ะพี่ แล้วก็ไม่ทำให้แสบปากด้วยค่ะ
หรอคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับยาสีฟันนี้นะครับ ขายเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
ปกติราคาหลอดละ199ค่ะพี่
แล้ววันนี้ลดได้เท่าไหร่ครับ
139ค่ะ
139
ถูกมาก
ผมจะบอกว่าเป็นยาสีฟันเกรดพรีเมียมนะครับ เพราะว่าใส่ฟลูออไรด์ถึง 1,500 ppm
ใช่
นี่หลอดใหญ่มากพี่ยิว
เจ้าของแบรนด์ยาสีฟันก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ พี่ยิวก็เลยรู้ว่าเอ้ยยาสีฟันดีใช่ไหมคะ
ใครชอบกินขนมดึกๆต้องเอาไปแปรง
ที่บอกว่าพิเศษด้วยค่ะคือเราใส่โปรไบโอติกค่ะ
มีโปรไบโอติกด้วย
โปรไบโอติกด้วย
ค่ะ
ว้าว
ทำให้ช่องปากมีแบคทีเรียดีๆด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้เก๋มากเลยอ่ะ
ก็คือว่าจะไม่ตัวโปรไบโอติกอะค่ะพี่จะไม่ได้เกี่ยวกับลำไส้อย่างเดียวค่ะ ก็ยังจะเหมือนปรับสมดุลช่องปากของเราด้วย
ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอย่างอื่นนะบูมใช้ทุกวันแต่ตัวเนี้ยบูมน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าบูมปากเหม็นมาก
เพราะมึงพากูยกซดน้ำจิ้มสุกี้
เอาบูมใช้บูมใช้
อ่ะทุกคนจ๋า
ไม่ตัวเล่นตัวนี้บูมอ่ะบูมใช้ทุกวัน
มาค่ะ แปรงกูอยู่ไหนเอาแปรงมาเลยค่ะ มาเดี๋ยวบูมแปรงฟันต่อค่ะ
ค่ะพี่
เดี๋ยววันนี้จะให้บูมแปรงให้ดู
อุ้ย
โอเค
ตอนนี้ใครกำลังหายาสีฟันที่ช่วยให้ฟันขาวเนอะแบบว่าฟันเหลืองกินกาแฟกินกาแฟแล้วฟันเหลืองมากต้องใช้ยาสีฟันที่ช่วยให้ฟันขาวเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ
อันนี้เราราคาไหมยัง
ราคา
ราคามาแล้วค่ะจาก 199 เหลือ 139 ค่ะพี่เจ
สดชื่นมาก
แล้วก็หลอดใหญ่ 80 กรัมด้วย
พันบ้านหรือไม่จำกัดคะ
ไม่จำกัดค่ะพี่แต่ว่าจำกัดได้ max สุดก็คือ4,000 บ้าน
โอ้
เนี่ยดูดิ
อย่าแปลงเอง
แปรงกู
อ๋อเหรอ
ไอ้ปูแป้งสดเลยเหรอ
เออ
เลิศเออเลิศเลิศ
เพราะว่ายังไม่ได้แปรงฟันตั้งแต่เช้าเลยต้องแปรงฟันซะหน่อยวันนี้อะ
แปรงวันละ10แบรนด์
อ่ะ
แต่เราเต็มใจนะคะ มาค่ะทุกคนจ๋าบูมจับแปรง
ไม่ ไม่เขาต้องแกะเปลือกก่อนเขามีซีลจ้า
เนี่ยเจ๊ชอบทำให้หนูดูโง่อะไปดูโง่เออ
เขาซีลอย่างดีนะจ๊ะไม่ใช่ว่าแบบมาไก่กานะ
ไม่นะคะมาค่ะทุกคนจ๋าบูมจับแปรงนะคุณแม่พูดสรรพคุณได้เลยค่ะระหว่างบูมแปรงฟันจ้า แม่จ๋าพูดสรรพคุณได้เลยจ้า
ค่ะพี่ตัวนี้นะคะ นอกจากว่าใครที่ชอบกินชากาแฟนะคะ หรือเป็นคนที่ดูดบอลอนะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำลายแบบว่าเกี่ยวกับคราบเหลืองได้ดีมากค่ะ โดยที่ไม่
โอ้พี่บูม
แล้วก็
โอ้ยน้ำหกน้ำหก
ป้องกัน
แสบปากไหมบูม
ว่าเรามีตัว
แสบไหมแสบไหม
เป็นกลิ่นสมุนไพรสดชื่นที่ไม่แสบปากใช่ไหม
ใช่ ค่ะพี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือป้องกันฟันผุค่ะ เพราะว่าเราใส่ฟลูออไรด์นะคะ 1,500 ppm ค่ะพี่
ฟลูออไรด์1,500 ppm คือเต็ม max ที่สุดแล้วที่อย.กำหนดให้ใส่นะครับ ตัวนี้
ใช่ค่ะพี่
ป้องกันฟันผุได้ขีดสุด
แล้วก็ใครที่บอกว่าตื่นมานะคะ คือน้ำลายบูดมีกลิ่นปากค่ะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยได้ค่ะ
ใครมีแฟนอยากไปเดทแปรงตัวนี้เลยตื่นมาแบบ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าแปรงแล้วอยากไปต่อค่ะพี่
อยากไปต่อ
ว้าว อยากไปต่อด้วยอ่ะ
เหลือ 500 หลอดสุดท้ายนะ
เหลือ 500 หลอดสุดท้าย
500 หลอดสุดท้ายกับ 3 นาทีครับ ใครอยากได้นะครับที่ไม่ทันนะครับอีก 3 นาทีกับ
อีก 3 นาทีนะคะ
เอาแปรงไป
ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือว่าจะเหงือกแข็งแรงนะคะลมหายใจสดชื่นนะคะลดคราบพลักต่างๆค่ะแล้วก็คราบหินปูนด้วยนะคะ
จ้า
เหมาะกับบูมมากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยบูมอ่ะ
เป็นคนปากเหม็นใช่ไหม
บูม
ขอบคุณมาทุกวันค่ะ มาทุกวันนะคะ
ใช้วันละพันแบรนด์เนอะ
นะคะก่อนได้เลยค่ะแม่เชื่อบุมนะ
ใช่ครับบูมใช้ทุกวันครับแล้วก็บูมก็อยากให้ทุกคนอ่ะ
ได้ทุกวันค่ะ อ๋อ
แล้วทุกคนก็ต้องไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับเวลา
ตะกร้าหมดแล้วเหรอคะ
ใช่
เวลายังเหลือ
เวลายังเหลือ2 นาที 30 วิมีอะไรจะพูดไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ ค่าเสียหายเท่าไหร่คะพี่เจน
แบรนด์นะคะอันนี้จะเป็นลายสินค้าใหม่ค่ะพี่
3,000 4,000 บ้าน200,000 บาท
4,000 บ้าน
ของตัวเองค่ะอ๋อเวลาเหลือเหรอค่ะพี่ก็ขอฝากยาสีฟันแฟรี่มาด้วยนะคะพี่อยู่ในภายใต้แบรนด์ของแฟรี่ปายนะคะพี่
ครับ
ก็จะมีแบบว่าในแบรนด์ก็จะมีหลายๆตัวเลยค่ะ ก็ฝากลูกค้าท่านนะคะ
นี่นะคะเจ้าของแบรนด์นะครับ ยินดีด้วยนะครับ รวมยอดตอนนี้นะครับ ที่ขายไปประมาณ
4,000 บ้านครับพี่ยิว
4,000 บ้าน1 ล้านกว่าบาทนะคะ ค่าเสียหาย200,000 บาทจ้า
4,000 บ้านเลยนะครับ
เก่งมาก
ยอดแตกล้านกว่าบาทเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ล้านกว่าเลยนะครับ
ไม่ถึง 5 นาที 4,000 บ้านหมดเกลี้ยงเลย
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ดีใจเนาะดีใจเนาะ
ดีใจด้วยครับยินดีด้วยนะครับ
หนูจะเอาไปใช้ให้ฟันขาวเลยจ้า
ครับบ๊ายบาย
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะ
พี่จันจี
ขอบคุณค่ะ
ช่วยทุกคนขนาดนี้เดี๋ยววันนี้หนูขออนุญาตแฟนคลับขายกระเป๋าให้พี่เจน
โอ้กระเป๋า
นะแต่ว่ายังจะเตรียมเดี๋ยวช่วยขายก่อน
โอเคพี่น่ารัก
กระเป๋าแกสวยมากไหนมีไหมกระเป๋า
อ่ะ
อยู่ไหน
พี่ปิงปองเชิญค่ะ
ทุกคนก็ใช่
ได้ดูก่อน
ไม่แต่กระเป๋าจันจีสวยมากนะเนี้ย
มาแม่
สวย
แต่มาวันไหนมาวันไหนกระเป๋า
งานดี นะครับรอเลยใครอยากได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้นะครับรอเลยเดี๋ยวผม
แต่หนูขอขายให้
ล้ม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 
จ้าอุ้ยอย่าลงนะ
ผมจะตายเอานะครับ
ลงใส่ยูสักทีสิเว้ย
แต่ว่าวันนี้ขึ้นให้แต่ว่าขอราคาพิเศษสุดๆ
ได้จ้าได้จ้า
สวยมาก
เลย พี่บิงบองครับ
ค่ะ ยิวเรียกเราไปเลยใช่ไหม
อ่ะพี่ว่ามานั่งตรงนี้มาเร็วที่รักที่เราขึ้นให้เขาขายตัวนี้เขาเคยเป็นพรีเซนเตอร์ปีหนึ่ง
เลิศ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะโทสวัสดีนะยิว
ถ้าแบรนด์ฟังนะ
อะไรนะพี่บิงบอง
ฉีดมาดามฟินมาหอมไหม
หอมไหม
หอมนี่ครับ
ทำอะไรทำหน้าทำตาทำหน้าทำตา
แม่ปองมาในนามอะไรคะ
มาดามฟิน
มาดามฟิน มาดามฟิน มาดามฟิ
ลูกค้าฟังเจนนี่นะ
ไอยิวไม่เล่นนะ มันมี feel อยู่นะ ไอหนุ่ม skinhead ตาหวานๆแบบเนี้ย
สเต็กเลยสเต็ก
สเต็กเลยล่ะคะ
วันนี้พูดสู้ใครไม่ได้เลยเสียงไม่มี จะบอกว่า แบรนด์นี้ถ้าไม่ถึง 10 ล้านนี่คือไม่ได้นะ
ถ้าไม่ถึง 10 ล้านฉันออกไปจากบ้านหมู่บ้านนี้ไม่ได้พี่สายฉีดยามาแล้ว แต่ว่ามันน่าจะถึงเพราะอะไรรู้ปะ
แค่ตั้งก็คนรู้จักแล้ว
มาดามฟิน
แบรนด์นี้หรือเปล่าที่เขาจะเอาพี่อ้ำมาให้
อุ้ยอุ้ยพี่เจ
ทุกคนที่ดูอยู่มันมี feel อยู่นะ ทุกคนบอกว่าพี่อ้ำจะมาถูกปะ
แต่เขาบอกว่าต้องได้ 15 ล้าน
แต่ทำไม่ได้ 15 ล้านน่ะ
ก็เอาพี่อ๋อมไปก่อน
เอาพี่อ๋อมไปก่อนวันนี้พี่อ้ำยังไม่มาแต่เอาพี่อ๋อมไปก่อนแต่เขาจะมาไหมเขาต้องมาถามเธอ
จำเรื่องผู้ชายที่เราพูดกันในรายการได้ปะ
เออ
เดี๋ยวไปสอบนะ
ว้าย
มันแซ่บกว่านั้นอีก
ใช่ไง
ยังไงล่ะแม่
ดูได้ในสารพัดเพื่อน
เออ
อ่ะมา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 ดามฟินนะเป็นแบรนด์ที่โคตรติดตลาด
จ้ะ
ขายมาไม่รู้กี่ปีดาราถือกันให้ควักดาราซื้อกันให้ฉ่ำ
จ้ะ จ้ะ ว้าว
เจนนี่ได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์1ปี
ว้าว
และบอกเลยว่าถ้าไม่ดีไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์แน่นอน
ว้าว
พี่จิก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ตอนเด็กๆจริง
ผมก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ตอนเด็ก
ผมก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ตอนแก่แล้ว
อ๋อยังไม่ได้เป็นเลย
แต่เธอยังเลิศอยู่เลยล่ะแต่ไม่แต่วันนี้อยากจะให้อันนี้มากเลย
ขอ
เซนชวดของคุณนายมดดำ
ๆว้าย
เป็นมินินะ เป็นมินินะ แล้วก็ให้อันนี้ด้วยจ้ะสบู่เซตนี้นะ เอาแบบเซตนี้เลยนะ คือปกติเขาขายแบบราคาแบบ 500 กว่าบาท 600 หรืออะไรอย่างเงี้ย
แม่หันผิดโลโก้แม่เอาโลโก้ไปทางนี้
นี่นี่เหมือนกัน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 
อ๋อสองฝั่งเหมือนกัน
เอางี้นะแม่ หนูขอราคาทั้งสี่ตะกร้าก่อนแล้วเราค่อยเริ่มจับเวลาแล้วค่อยพูดสรรพคุณกัน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เลยเหรอ
ราคามา
ราคาแบบว่าสุดๆเลยนะ พี่ทรายบอกแล้วว่าไม่เคยมีการลดราคาของมาดามฟินที่ทุกคนมีติดบ้านอยู่แล้ว แต่แมตช์เนี้ย มันไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อน ไปดูที่ตะกร้าจ้ะเซนชวนมินิกับสบู่หนึ่งก้อนนะคะฟิวคุณตาหวานคุณ skinhead ตาหวาน
โอ้ยตาเดี๋ยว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 แม่เขามองผัวแม่แบบไม่ไหวอะจะกินเข้าไป
เขาบอกฉันเป็น taste ฉันเนี่ย taste ฉันเลยเข้าใจไหม skinhead จมูกโด่งปากอวบอิ่มตาหวานนิด
เฮ้ยยังไม่รู้ตัวอีกนะเขาเนี่ยเขา
ๆเขารู้ ขอฉีดก่อนนะ ฉีดปุ๊บผู้ชายเข้าหาเลย
ราคายังไงราคายังไง
ราคาปกติเนี่ย590แล้วดูทำราคาเห็นปะแล้วก็ถ้าจะถูกสุดๆเลยนะก็คือ369ค่ะแม่ๆแล้วเขาเนี่ยจะมาวันนี้คือ299แต่
จ้ะ
แต่
299 บาทนี่คือไม่เคยถูกมามากขนาดนี้แล้วนะ
จ้ะแม่
จ้า
วันนี้ไลฟ์สุดฮอตวันนี้นะจ๊ะของบ้านเจนนี่
วันนี้ ค่ะ
จ้ะ
261 บาทจ้ะ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเจนนี่ควักออกมาดูเลย
เลิศอ่ะอันนี้เป็นตะกร้านี้ แล้วก็ขวด่สีฟ้าจากขอราคาจ้ะ
ใช สีฟ้า
ขอราคา
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
เออนั่นแหละ ขอราคา
อันนี้มันเป็น dry shampoo
อันนี้คือที่สุด มันแม่หัวเราเลย
อันนี้มันเป็น dry shampoo เอาหัวใครดีเอาหัวบุมโทษว้ายเข้าหน้าเจนนี่โอ้
เอาหัว
ถูกแปรงฟันแล้วหัวเหม็นไม่ได้
เอาแม่
กินหมูกระทงหมูกระทะเข้าไปในอะไรที่มันแบบอุมาทั้งวันอย่างเงี้ยฉีดสเปรย์ปุ๊บ
ไหนดมหน่อย อุ้ยหอม
หอมมาก
หอมเหมือนเด็กเหมือนแป้งเด็ก
ยิว
หอมป้าแล้ว
เลยอะแม่
หอม
หอมมากครับหอมมาก
เห็นไหม
มันจะติหอมจริง
อ้ายอย่านะคะ ฉีดอีกมาอีกฉีดอีกก็มาอีก ฉีดไปเลย
อ้าว
ราคาล่ะราคาล่ะราคาล่ะขอราคานะจ๊ะ
จ้ะ
ขอราคานะจ๊ะ dry shampoo 2 ขวดนะจ๊ะ234 บาทจ้า
วาย
แม่มันไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะคะแม่กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยนะ
ได
ตะกร้าต่อไปค่ะขาว
้
ตะกร้าต่อไป
คู่ ขาวคู่ก็ขาวคู่
แม่อันนี้จะบอกนะว่ามันเป็นเซตที่ feel เหมือนกับว่าไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ยิวคือวันหนึ่งนะคุณแม่ เราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเราทาครีมก็คือทาครีมอันนี้
ตอนนี้ได้ 1 ล้านแล้วค่ะ
ว้าย
ยังไม่จับเวลาเลยอ่ะขอ
จริงเหรอ
เอา
ใช่จับเวลาค่ะ
อันนี้นะแม่อันนี้นะอันนี้นะอันนี้มันจะเป็น feel เหมือนกับว่าเป็นครีมกันแดดมี SPF 50 นะแม่ลงรองพื้นก่อนแล้วทีเนี้ยแม่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องพกอะไรเยอะแม่มีแป้งนางฟ้าแป้งของพี่สาย โป๊ะโป๊ะโป๊ะเข้าไปเนื้อมันจะลดมากเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าสรรพคุณเป็นยังไงเซตนี้299 บาทค่ะ
ว้า
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันจะราคาแบบว่าประมาณ590 บาทเจนนี่
ถูกมากค่ะ
และเซตสุดท้าย
เซตสุดท้ายแม่แม่จ๋านี่คือตัว original ค่ะพี่ยิวพี่บูมพี่จันจีอันนี้เป็นตัว
original
original ของมาดามฟินใช่ป่ะเขาว่าออกมา6กลิ่นซึ่งแต่ละกลิ่นน่ะมี
ค่ะ
feel แตกต่างกันไปสีเขียวเนี่ยเหมือนเราเดินแก้ผ้าแล้วก็เข้าไปในป่าเป็น feel เหมือนกับว่าเออฉันหมดใจแล้วฉันเป็นฮิปปี้
เดี๋ยวนะแบรนด์อื่นเขาขายก็หันโลโก้ไปข้างหน้า
อ๋อฉันหันโลโก้ไปข้างหลังเราจะได้เห็นกันเองแต่ให้แม่เห็นด้วย feel นี้นะสีดำก็จะเป็นเซ็กซี่ลึกลับสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับกลิ่นเหมือนแป้งเด็กต่างๆนานาใดๆ6กลิ่นนี้นะ อันนี้นะเป็นของแถมจ้าเพราะว่าถ้าเธออยากจะได้เซนชวดมีกล่องใหญ่ให้แล้วก็มีครีมให้ด้วยเซตนี้แล้วก็จะขอคละ6กลิ่นนะที่บรรยายไปนะแถมไปคละไปใครได้
อ่า
feel ไหนก็ feel แบบกล่องแบบน่ารักน่ารัก นี่คือ712 บาทจ้า
ว้าวถูกมา
ก
10 นาที
เขาซื้อไว้4ต้องใช้20แต่ว่าพี่ทรายอ่ะก็เกรงใจทุกคนก็เลยขอแค่10พอ
หรอ
พี่ขาเขาถามว่าตัว dry ได้กี่ขวดคะในตะกร้า
ตัวใดได้2ขวดในตะกร้าค่ะ
โอเคอ่ะ10 นาทีเริ่ม
ถูกไหม2ขวดในตะกร้า
15 ล้าน
เดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะคะสักครู่นะคะถูกไหมถูกไหมถูกไหม
มาดามฟินราคาพิเศษวันนี้นะ
15 ล้าน
เราจะทำได้ไหม
เราทำได้ไหมถ้าทำได้พี่อ้ำมา
ถ้าได้15 ล้านหนูจะให้พี่หอมแก้มยิว
กี่วิ จับเวลาเลย10 นาที
เชิญขายค่ะ
โอเคค่ะทุกคนอะไรนะเอาเมื่อกี้นะคุณแม่ขออภัยด้วยค่ะเมื่อกี้ได้แชมพูนะ234 บาทได้1ขวดค่ะได้1ขวด ขายเลยนะ9 นาทีเองเหรอ
ใช่
เราต้องทำให้ได้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้2 ล้านแล้วเร็ว
อุ้ยถ้าทำไม่ได้ทำยังไงอะต้องทำให้ได้
ๆก็ต้องขายก่อนไหม
ต้องขายต้องขายแม่แม่จ๋าต้องได้
ทำได้อยู่แล้ว
เพราะถ้าไม่ได้ฉันออกจากหมู่บ้านนี้แล้วพี่อ้ำอ่ะก็จะไม่ยอมมาเธอฟังนะนี่นะจ๊ะ น้ำหอมเซนชวตมินินะจ๊ะน้ำหอมเซนชวตมินินะกลิ่นมันจะเป็น feel แบบนึกออกใช่ปะเป็น feel เซ็กซี่แล้วแต่ละคนน่ะมันฉีดเข้าไปมันก็จะเป็น feel ของตัวเองเลยอะเจนี่ฟึบฟึบ ใช่ไหม มันจะยั่วมันจะยั่ว
เป็นไงแม่
มันจะยั่วยั่วโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นปะฉีดปุ๊บโอ้ยแก ผู้ชายหายใจลดต้นหน้า
ฟังนะมาดามฟินคือแบรนด์ที่เราไม่ต้องถามถึงเรื่องความน่าเชื่อถืออีกแล้ว
ใช่จ้ะ
พี่ทรายคือโคตรดีโคตรจึ้ง
อุ้ยหอมแม่
เขาขายในทีวีมาแบบเยอะมากวันนี้มากดได้ในนี้
อาจิลองจิลองนี่
อุ้ยกลิ่นหวานมากว้าย
ทางทันไหมทางชันได้
3 ล้านแล้วพี่จี
ว้าย3 ล้านแล้วจ้า
บอกเลยว่ามันเป็นกลิ่น fruity fruity กลิ่นแบบเย้ายวน
มันจะเป็น feel แบบคุณแม่อันเนี้ยนะเซนชวนมันเป็นของคุณแม่มดดำมันจะมีกลิ่นเหมือนกับ feel เหมือนว่าใครฉีดมันก็จะไป blend กับร่างกายของเราเองอ่ะมันเหมือนว่าใครฉีดมันก็จะเป็น character ของคนนั้นสมมติคุณยิวเขามีลักษณะมาดเข้มเข่งขรึมไอ้ตำรวจบ้าไอ้ตำรวจเสียว
บ้าคนบ้าคน
ไอ้คนบ้าคนบ้าจับฉันเลยฉันเล่นไพ่ฉันเล่นไพ่
หอมมาก
ฉันไม่ I love TikTok I love you I love show I love คุณโชว์ก็คือว่ามันเป็นแบบฉีดน้ำหอมอย่างเงี้ยมันจะเป็นกับตัวเองแล้วมันก็ทำสดให้สดชื่นมากๆแล้วเราก็ได้อันนี้ไปด้วยคุณแม่ตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้นะคะตะกร้านี้นะคะ มันไม่เคยเกิดขึ้นในราคานี้มาก่อนนะจ๊ะ261 บาท261 บาทแล้วถ้าสมมติว่าคุณแม่อยากจะได้ใหญ่หน่อยเพราะว่าโอ๊ยไหนๆซื้อมาแล้วให้คนมาส่งที่บ้านคุณแม่เอากล่องใหญ่นี้ไปเลยนะเซนชวดขวดใหญ่ของคุณแม่มดดำเหมือนกันนี่ Luxury
ว้าว
ตื่นมาตอนเช้าวันนี้แหละฉันจะรับวันแห่งความเซ็กซี่ของ
เอาขวดใหญ่ไปเลยดีกว่า
เอาขวดใหญ่ไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยคุณแม่เราจะให้ไปพร้อมกับอันนี้นะคะอันนี้ฉีดได้ทั้งชายและหญิง ได้ทั้งยูนิเซ็กทุกคนเลยนะเอาครีมไปทาแล้วก็ฉีดอันนี้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วจากนั้นเดี๋ยวหนูจะแถมหนึ่งในนี้ไปเลยแบบว่าคละไปให้คุณแม่นะคะราคานี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนปกติมันจะ 1,400 กว่าบาทนะแมตช์นี้วันนี้712 บาทค่ะ โอ้ยเหงื่อแตกเลยเหงื่อแตก
น้ำหอมดีๆปกติ 4-5 พันนะแม่วันนี้ราคาดีสุดๆเลยอ่ะ
จริงแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเหงื่อแตกเพราะเราตื่นเต้นที่อยู่ข้างๆกับไอ้บ่าวนายผีบ้าผีบ้าอ้าวไม่ใช่ <laughs> ผีบ้าผีบ้ามันตื่นเต้นมันแบบว่าเหงื่อมันแตกมันต้องซับหน้าใช่ป่ะพอผู้ชายซับหน้าให้เราแล้ว ระหว่างวันใช่ไหมล่ะ เราก็เอาแป้งที่
โอ้ย
ปกติตัวลื่นตัวแบบตัวลื่นแบบไม่มีเหงื่อเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเบ่งเหงื่อออกมาเพื่อว่าจะได้รีวิวไง
จ้า
เดี๋ยวเหงื่อมันเบ่งได้ด้วยเหรอ
เหงื่อเบ่งได้นะ
เบ่งได้ด้วยเหรอ
จริง นี่นะแม่นี่นะ เนื้อแป้งเขาจะมีความเหมือนกับว่าเป็น glitter เบาๆ แล้วก็มีเนื้อแป้งด้วยคุณแม่ก็ซับเข้าไปโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้าไปอย่างนี้ อุ้ยใครมา
พี่เชียร์ที่คำพร
ว้ายพี่เชียร์ที่คำพร ว้าว oh my god อันนี้จะซับซับซับเข้าไปนะอย่างนี้นะ เซตนี้กับอันนี้นะคะ เซตนี้กับครีมนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ราคาน่ารักมาก เท่านั้น 299 บาทไม่ต้องพกอะไรเยอะนะ เซตครีมกันแดด
มีถึงแล้ว
คุณแม่ขวัญมาแล้วเหรอ เออเลิศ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 
มึงไว้พี่ขวัญรอขอโทษ
แล้วได้แชมพูล่ะได้แชมพูล่ะได้แชมพู คุณแม่ได้แชมพูนะ มีสีชมพูกับสีฟ้ากลิ่นหอมมากๆ หอมมากๆ สีฟ้าก็จะหอมคุณแม่
แม่คนทำสีผมใช้ได้
ล้านแล้ว
4 ล้านแล้ว4 ล้านแล้ว
คนทำสีผมใช้ได้ใช่ไหมจ๊ะ
คนทำสีผมก็ใช้ได้ คนไม่ทำสีผมก็ใช้ได้ คนมีสามีก็ใช้ได้ คนไม่มีสามี คนหวังจะมีสามีก็ใช้ได้เพราะมันคือทำให้ตัวเองดูแลตัวเองไงล่ะ
จ้า
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเหงื่อแตกเอากดเลยยังคะคุณแม่คุณแม่กดกดกดนะคะ กดนะคะ คุณแม่แต่วันนี้อยากจะแนะนำนะ อันนี้คุณแม่ดันเข้าไปเลยเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ใครอยากจะลองเปิดใจกับมาดามฟิน ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะลองไซส์เล็กแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีสบู่ให้ด้วยแต่ตอนนี้สบู่ตกไปไหนแล้วนะ อยู่นี่จากคุณแม่อันนี้ เซตนี้นะจ๊ะ เซตนี้นะคะ 261 บาทนะจ๊ะ 261 บาทในตะกร้า อันนี้โชว์ให้แล้ว คุณแม่กดเลย
น่ารักสุด
ราคาน่ารักมาก เธอ แล้วสรุปว่ายังไง
อะไร
แม่อ้ำเขาจะมาจริงไหม
ก็ต้อง15
พี่อ้ำขอ 15 ได้ไหมคุณพี่ขา กดเลยกดเลยกดเลย
สุดเลยนะ
เธอเคยเป็นพรีเซนเตอร์ได้นี่
ปีหนึ่งค่ะ แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะเพิ่งเป็นดังใหม่ๆ วันนั้นน่ะหนูบอกเลยว่าแบรนด์น้ำหอมติดต่อหนูประมาณแบบ5-6แบรนด์แต่หนูเลือกมาดามฟิน
ก็นี่ไง นี่ไง นั่นแหละค่ะ ทุกคนคะ มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์เยอะขนาดนี้มาก่อน
อีกคนหนึ่งที่มาถึงแล้ว
คือ
คุณเจกี
ว้ายคุณอ๋อนเชคี thank you คุณเชคีแล้วคือเขามันมี feel ว่าเขาตั้งครรภ์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
คือชีอุ้มมาเลยเหรอ
ยังไม่คลอด
คืออุ้มท้องมาเลยไงล่ะ
แล้วพี่อ่ะ
อันนี้ไม่ได้ท้องอันนี้แค่อวบอันเฉย
เราไป5 ล้านเร็วๆเอา5 ล้าน
เอา5 ล้านก่อน5 ล้านก่อน5 ล้านก่อนทุกคนทุกคนต้องกดนะ เพราะว่าพี่ทรายบอกมาแล้วว่า ถ้าปิงปองไลฟ์ไม่ถึง10 ล้านไม่ให้ออกจากตรงนี้ ไลฟ์ไปเลยเรื่อยๆ จนกว่าคุณแม่จะกดกัน
ขอเพิ่มอีกนะตอนนี้อีก3 นาที
3 นาที ขอ3 นาทีนะคะคุณแม่
5 ล้านแม่อ้ำมาเนาะ
ถ้า15 ล้านแม่อ้ำมาจ้ะ
หยุดหยุดอ่ะหยุดเวลาหน่อยขอโทรหาพี่สายแป๊บเดียว
เออ
ขอราคาพิเศษกว่านี้
ถ้าอยากได้15 ล้านพี่สายต้องคุยกับเจนนี่หน่อยละ
ถูก
แล้วค่อยแกะในอะไรนะ
เดี๋ยวฉันตอนนี้แม่มดดำอันนี้มันเป็นเซนชัวใช่ปะแม่มดดำก็กำลังจะเข้าแฉอยู่ แม่มดดำเข้าแฉอยู่
โทรหาให้หนูหน่อย
ได้เลยแต่ว่าแม่มดดำอะอยู่ในแฉใช่ปะเดี๋ยวรอเบรกใช่ไหม
แม่มดดำหรือพี่ชักพี่สายคะ
พี่มดดำค่ะแต่นั้นโทรหาพี่ได้เลย
เอาพี่สายได้เลย
มามา
มาเลยได้เลยเดี๋ยวรอกันนะ
คุยกันหน่อยสิพี่สายสาว
จริงแต่ระหว่างนี้นะคะแม่แม่แม่จ๋าพ่อพ่อจ๋าที่ดูอยู่นะจ๊ะ เข้าไปดูในตะกร้าเลยเมื่อกี้นี้มันขึ้นมาโชว์อยู่ใช่ไหม712 บาทนะจ๊ะ มีเซนชวดใหญ่พี่สาย
พี่สายถ้าอยากได้15 ล้านพี่สายต้องฟังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเท่านั้น พี่สายอ่ะลูกค้าเม้นมาก่อนเจนนี่ดูให้ว่าอยากได้อะไร
เออ
อ่ะอีตะกร้าเจ็ดไอตะกร้า712เนี่ย ให้หนูหน่อย อี original เนี่ยที่หนูต้องการเนี่ย
เออ original original อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
โอเค
ทุกคนอยากได้เท่าไหร่ตะกร้า original บูมไหวไหมมึง
จ้าแม่
กลับเป็นห่วงบอกอยากพักไหม
ใครกูเหรอ
นี่เขาถามกันก็เป็นห่วง
แม่หน้ามันไม่ได้เป็นโบดมันทาลิปทาอะไรไม่ยอมล้าง
อะไรพี่สาย
วายไม่ได้ทาลิปว่าพี่ตองขายของไง
ขวดใหญ่นี้จ้า
ไหนฮะ
หาจาก 712 ซึ่ง 712 มันก็ถูกอยู่แล้ว
พี่สายหยุด พี่สายหยุด หนูขอ600ถ้วน หนูมีคูปอง หนูมีคูปอง
จีเบคครับจีมาครับ ว้าวแม่อันนั้นไปนี่ครับสวัสดีค่ะคุณออสวัสดีค่ะ
แค่นี้นะคะพี่สาย I love you ค่ะ
นั้นไปที่ตะกร้านี้เลยนะคะ
มาเราเพิ่ม energy กับ3นาทีสุดท้าย
3 นาทีสุดท้าย
มาดามฟิน มาดามฟิน มาดามฟินมาดามฟิน มาดามฟิ
มาแล้วเอาสเปรย์มาเร็ว
ฟังนะแม่แม่พี่สายถูกบังคับขู่เข็นแล้วนะจ๊ะแม่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มากับเจนชวนมาก่อน เพราะฉะนั้นไปที่ตะกร้าที่เมื่อกี้นี้เจนนี่บอกคือเท่าไหร่นะแม่พี่สายบอก600ใช่ป่ะ
ก็ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกเราได้อยู่ที่710พี่ทรายจะให้660แต่สำหรับเจนนี่มันต้อง600ถ้วน
เท่านั้น600ถ้วนจ้า
แป๊บนึงรอราคาแป๊บ
รอราคาก่อนนะไม่รอราคาก่อนนะ
พี่หมอ
เราปรับตะกร้าก่อนเดี๋ยวเราปรับตะกร้าก่อนนะ แต่ระหว่างนี้ถ้าสมมติว่าไม่อยากได้ไซส์ถ้าสมมติว่าไซส์ใหญ่เนี่ยรอปรับราคานะ แต่ว่าอุ๊ยยังไงฉันก็จะอันเล็กๆ แม่แม่ๆกดไปตะกร้าเล็กก่อนก็ได้นะตะกร้าเล็กอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีสบู่ให้ด้วยค่ะพี่บูมเซตนี้แบบพกได้ในกระเป๋าน่ารักน่ารักได้ใช้เซนชวนเหมือนกันนะ